สวัสดีครับพี่น้อง ในสัปดาห์นี้ผมอยากจะแบ่งปันในหัวข้อ ถูกสร้างในพระฉาย แต่กลับใฝ่ฝันจะเป็นพระเจ้าเอง พี่น้องที่รักครับ ทุกวันนี้คุณเปิดดูคลิปข่าวความก้าวหน้าเกี่ยวกับเทคโนโลยีแล้ว คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกำลังดูหนังไซไฟเหมือนผมเลยไหมครับ คุณจะได้ยินข่าวที่น่าทึ่ง เช่น นักวิทยาศาสตร์ค้นพบยีนยับยั้งความเสื่อมของเซลล์ ซึ่งจะทำให้เราย้อนเวลากลับไปเป็นหนุ่มสาวได้นะครับ อีกไม่นานมนุษย์ก็จะเอาชนะความแก่ได้ และก็จะยืดเวลาตายช้าลงไปได้อีกหลายร้อยปีเลยนะครับ และในห้องแลบก็กำลังพัฒนาเทคโนโลยีมดลูกเทียม แบบที่เคยมีข่าวว่าในประเทศจีนสามารถทำหุ่นยนต์ตั้งท้องได้ แต่ไอ้เรื่องหุ่นยนต์ตั้งท้องนี่เป็นข่าวปลอมนะครับ ส่วนข่าวเรื่องมดลูกเทียมเป็นข่าวจริง มนุษย์พยายามสร้างตัวอ่อนทารกขึ้นมาด้วยตัวเองนอกมดลูกได้แล้วนะครับ ถ้าอับราฮัมและนางซารามาเกิดในยุคนี้ก็คงจะไม่ต้องรอคอยจนอายุร้อยปี นางซาราก็อายุเก้าสิบปี ก็คงไม่ต้องรอขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีมดลูกเทียมก็แก้ปัญหาการเป็นหมันได้ หรือว่าแม้กระทั่งตอนนี้นะครับ นักวิทยาศาสตร์ก็สามารถจะปลุกชีพหมาป่าโบราณที่สูญพันธุ์ไปนับหมื่นปี ให้กลับมามีชีวิตได้อีกครั้งแล้วนะครับ จากซากของฟอสซิล คือมันก็คล้ายๆในหนังเรื่องจูราสสิกปาร์คเคยดูไหมครับ ที่ปลุกชีพไดโนเสาร์ขึ้นมาจากซากฟอสซิล คือตอนนี้เทคโนโลยีชีวภาพมันกำลังก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วมากเลยนะครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะมีเจ้าเทคโนโลยี AI มาเป็นเครื่องมือช่วยเร่งเครื่องให้กับหลายๆเทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับ พี่น้องครับคุณรู้ไหมครับว่าเมื่อเร็วๆนี้นักวิทยาศาสตร์ชื่อดังที่ชื่อยูวาล โนอาห์ แฮรารีได้กล่าวว่ามนุษยชาติกำลังก้าวจากยุคของโฮโมเซเปียนที่แปลว่ามนุษย์ผู้ชาญฉลาด ไปสู่ยุคของโฮโมเดอุสที่แปลว่ามนุษย์ผู้เป็นพระเจ้า ที่ซึ่งมนุษย์ไม่เพียงแค่ยอมรับกฎธรรมชาติแล้วเท่านั้นแต่เรากำลังลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงกฎธรรมชาติซะเองกำลังทำตัวเป็นพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คราวนี้ก็มาดูพวกเราในฐานะที่เป็นคริสเตียน เราเป็นลูกพระเจ้า เราควรจะคิดและรู้สึกอย่างไรกับสิ่งเหล่านี้ที่กล่าวมา เราควรจะตื่นเต้นไปกับความก้าวหน้าของเทคโนโลยี หรือว่าเราควรจะยำเกรงต่อการที่มนุษย์กำลังเล่นบทบาทพระเจ้า วันนี้ก็ให้เรามาแสวงหาคำตอบจากพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก่อนอื่นเลย พวกเราก็ต้องเริ่มต้นด้วยความจริงที่น่าชื่นชมยินดีนะครับ เพราะว่าความสามารถในการคิดค้น การจินตนาการความคิดสร้างสรรค์และการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้นั้น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ว่าเป็นเพราะพวกเราถูกสร้างขึ้นตามพระฉายของพระเจ้านะครับ ในปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเจ็ดกล่าวว่า พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายของพระองค์ คำว่าตามพระฉายของพระเจ้านั้น พระองค์สร้างมนุษย์ขึ้น ตามลักษณะของพระองค์ คุณจะเห็นว่า ตรงนี้มนุษย์เราก็เลยมีความแตกต่างกับพวกสัตว์มากมาย ในทุกเผ่าพันธุ์นะครับ ไม่ว่า จะ กี่ร้อยกี่พันปีมาแล้ว ก็ไม่มีสัตว์ในเผ่าพันธุ์ไหน ที่จะมีลักษณะฉลาดและมีความคิดสร้างสรรค์เหมือนมนุษย์เลยนะครับ พวกสัตว์ ยกตัวอย่างก็คงจะคล้ายๆกับ คอมพิวเตอร์ที่อัปเกรดไม่ได้ คือถูกสร้างมาอย่างไร มันก็เป็นแบบนั้นมาหลายพันปี พวกมันไม่สามารถที่จะสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆได้เหมือนมนุษย์เลย มันจึงดำเนินชีวิตไปตามสิ่งที่เรียกว่าสัญชาตญาณเท่านั้นนะครับ ตัวอย่างสัญชาตญาณของสัตว์ก็ เช่น ผมได้เลี้ยงแมวไว้ตัวหนึ่ง มันชอบมาคลอเคลียเขาแข้งเขาขาผมนะครับ แล้วพอมันมีลูก ลูกมันก็ทำเหมือนกัน คือชอบมาเขาแข้งเขาขาผม คือเป็นแบบนี้กันไปหมด แมวหลายๆตัวก็มักจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ โดยที่พวกเราไม่ได้สอน นี่มันก็เป็นสัญชาตญาณชนิดหนึ่งของเจ้าแมวนะครับ ในขณะที่ สุนัข มันไม่ได้มา คอเคลียเขาแข้งเขาขาเหมือนแมวเลยนะครับ คล้ายๆสุนัขมันก็ถูกโปรแกรมมาอีกแบบหนึ่งนะครับ หลายพันปีก่อนพวกมันเป็นอย่างไร เดี๋ยวนี้มันก็ยังเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ว่ามนุษย์เราไม่ได้เป็นแบบนั้น คือเมื่อมนุษย์หลายพันปีก่อน เราอาศัยอยู่ในถ้ำ ขี่ม้า ล่าสัตว์ ปลูกพืชทำกสิกรรม แต่ สมัยนี้เราก็เปลี่ยนไปมากนะครับ เรามาอาศัยอยู่ในบ้านที่สร้างขึ้นมาเอง เราเปลี่ยนจากขี่ม้ามาเป็นรถยนต์ เปลี่ยนจากล่าสัตว์มาเป็นทำงานหาเงิน เพราะอะไรล่ะครับ ก็เพราะพวกเรามีสติปัญญา มีจินตนาการ มีความคิดสร้างสรรค์ สติปัญญามันทำให้เราค้นคว้าทำความเข้าใจรหัสพันธุกรรมได้ เข้าใจ DNA ได้ จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ ก็ทำให้เราพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพใหม่ๆได้ แต่พวกสัตว์มันไม่มีตรงนี้นะครับ พวกมันก็เลยแป๊กอยู่กับที่ และสติปัญญาความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์นี่แหละ ก็ล้วนเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเผ่าพันธุ์มนุษย์เราเท่านั้นนะครับ และมันก็เป็นส่วนเสี้ยวเล็กๆที่สะท้อนพระลักษณะของพระองค์ที่มีอยู่ในตัวพวกเรา ที่เรียกว่าเราเป็นพระฉายของพระองค์นั่นเองล่ะครับ พี่น้องที่รักการมีสติปัญญาสามารถคิดค้นสร้างสรรค์เทคโนโลยีใหม่ๆ มันก็มีข้อดีมากมายนะครับ ตัวอย่างเช่น การสร้างมดลูกเทียม มันก็มีประโยชน์ เพราะว่าสามารถช่วยชีวิตทารกที่คลอดก่อนกำหนดได้ ต่อลมหายใจให้ตัวอ่อนได้ ส่วนเทคโนโลยีการปลุกชีพหมาป่าโบราณที่สูญพันธุ์ไปแล้วหลายหมื่นปี มันก็มีประโยชน์คือทำให้เราสามารถจะปกป้องคุ้มครองการสูญพันธุ์ของสัตว์บางชนิดที่กำลังใกล้จะสูญพันธุ์ในยุคนี้นะครับ ส่วนเทคโนโลยี AI ก็ช่วยให้เรามีเครื่องมือเพิ่ม productivity ได้อย่างทวีคูณ ดังนั้นเราก็สามารถขอบคุณพระเจ้าได้ เพราะนี่เป็นการใช้สติปัญญาที่พระองค์ประทานให้ เพื่อแสดงออกถึงความเมตตา เพื่อการสงวนรักษาชีวิต การดูแลผู้ที่อ่อนแอ หรือการเสริมสมรรถนะสมรรถนะให้กับมนุษย์ ซึ่งก็ล้วนเป็นสิ่งที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับ แต่ว่าแล้วปัญหาคืออะไร คือปัญหามันไม่ได้อยู่ที่สติปัญญา จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ที่พระเจ้าให้มนุษย์เรามา เพราะว่าทุกสิ่งที่พระเจ้าให้เรามานั้น ก็ล้วนดีเยี่ยมทั้งนั้นแหละครับ แล้วปัญหามันอยู่ตรงไหน ปัญหามันอยู่ที่แรงจูงใจของมนุษย์เราเปลี่ยนไปนะครับ แรงจูงใจของพวกเราเริ่มผิดเพี้ยนไปจากพระประสงค์ของพระเจ้า เพราะว่าเราเริ่มจะใช้สติปัญญาความคิดสร้างสรรค์ที่พระเจ้าให้มา โดยไม่ใช่เพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ แต่กลับมายกตัวเองขึ้นเป็นพระเจ้าซะเอง นี่คือปัญหายิ่งใหญ่เลยนะครับ ซึ่งนี่มันก็เป็นการทดลอง เป็นการทดลองเก่าแก่ที่สุดของมนุษยชาติ เป็นการทดลองยั่วยุให้เราปฏิเสธพระเจ้า มันเป็นเสียงกระซิบของเจ้างูในสวนเอเดน ที่บอกว่าเจ้าจะเป็นเหมือนพระเจ้า อยู่ในปฐมกาลบทที่สามข้อห้านะครับ และก็เป็นความทะเยอทะยานเดียวกันกับที่มนุษย์ได้พยายามสร้างหอคอยบาเบล เพื่อที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง และไปให้ถึงฟ้าสวรรค์ด้วยกำลังตัวเอง อยู่ในปฐมกาลบทที่สิบเอ็ดนะครับ คราวนี้เมื่อเรามองดูเทคโนโลยีการย้อนวัย ไม่ใช่ชะลอวัยนะครับ แต่เป็นการย้อนวัยเลย คือถ้าคุณอายุตอนนี้หกสิบ คุณสามารถจะใช้เทคโนโลยีย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กวัยรุ่นอายุยี่สิบกว่าได้ นี่ก็เป็นภาพสะท้อนอย่างชัดเจนของความต้องการเอาชนะความแก่ชราและความตาย คือความพยายามที่จะลบล้างผลของความบาปด้วยน้ำมือตัวเราเอง โดยปฏิเสธที่จะพึ่งพาพระคุณพระเจ้าที่มาทางพระเยซูคริสต์นะครับ และผลลัพธ์ของงานวิจัยนี้มันก็น่าขนลุกขนพองสยองเกล้ามากเลยนะครับ การพยายามย้อนวัยให้กับเซลล์อย่างสุดขั้ว มันกลับได้สร้างสิ่งมีชีวิตที่เป็นเหมือนเอเลี่ยนนะครับ สัตว์ที่นำมาทดลองกลายเป็นมีเนื้องอกแปลกประหลาด แล้วก็มีทั้งฟันและกระดูกที่งอกขึ้นมาผิดที่ผิดทาง จนกลายเป็นสัตว์ประหลาดไป นี่ก็คือภาพฝ่ายวิญญาณ ที่เห็นชัดว่าเมื่อมนุษย์พยายามจะสร้างชีวิตในแบบของตัวเอง ด้วยความพยายามของตัวเอง โดยปราศจากพระเจ้า ผลลัพธ์ที่ได้ก็มักจะน่ากลัว เพราะมันจะมี error ผิดพลาดอยู่เสมอนะครับ เทคโนโลยี AI ก็น่ากลัวยิ่งกว่าอาวุธนิวเคลียร์ซะอีกนะครับ คุณรู้ไหมครับเพราะอะไร เพราะว่าในเวลาเพียงอีก สองสาม ปีข้างหน้า ไอ้เจ้า AI มันจะสร้างตัวมันเองได้นะครับ สมมติว่า AI เวอร์ชันหนึ่งมีความฉลาด หนึ่งร้อย แล้วไอ้เจ้าเวอร์ชันหนึ่งมันจะสร้าง AI เวอร์ชันสองที่มีความฉลาดมากกว่ามัน อาจจะเป็น สี่ร้อย เท่า แล้วเจ้าเวอร์ชันสองที่ฉลาด สี่ร้อย เท่าแล้ว มันก็จะสร้าง AI เวอร์ชันสามที่มีความฉลาดมากกว่ามันเป็นพันเท่า คือมันจะฉลาดเป็นอัตราเร่งเลยนะครับ ในขณะที่ความฉลาดของมนุษย์ก็ใช้เวลาหลายพันปีนะครับ กว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้ และนักวิทยาศาสตร์ก็พยากรณ์ว่าประมาณปี สองพันสามสิบ คศสองพันสามสิบ นะครับ ก็คืออีก ห้า ปีข้างหน้า พวกเราจะเห็นเจ้า AI ฉลาดกว่ามนุษย์ในทุกสาขาอาชีพเลย แต่ปัญหาคืออะไรครับ ปัญหาก็คือไอ้เจ้า AI มันมีแต่ความฉลาด แต่ว่ามันไม่มีอารมณ์ความรู้สึก มันไม่มีจิตสำนึก มันไม่มีความรักความเมตตา แล้วผลลัพธ์จะลงเอยอย่างไรล่ะครับ คือมนุษย์เรามีความฉลาด แต่พวกเราก็ยังมีจิตใจ มีความรักความเมตตาต่อกันและกันอยู่ใช่ไหมครับ แต่ว่าไอ้เจ้า AI มันไม่มีจิตใจไม่มีจิตวิญญาณที่มาจากพระเจ้า มันไม่มีพระฉายของพระเจ้า ตรงนี้แหละครับที่มันเป็นปัญหาแล้วก็อันตรายมาก อันตรายยิ่งกว่าอาวุธนิวเคลียร์ซะอีก แล้วคริสเตียนเราควรจะมีความคิดและความรู้สึกอย่างไรกับเรื่องที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ พระคัมภีร์ก็กล่าวไว้ในโรมบทที่ สิบสองข้อสองว่า อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ หรือบางฉบับก็เขียนว่าอย่าลอกเลียนแบบคนในยุคนี้ พี่น้องที่รักคนในยุคนี้ทำอะไร คนในยุคนี้กำลังพยายามอัปเกรดตัวเองด้วยเทคโนโลยีความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ ตอนนี้การอัปเกรดมนุษย์ก้าวหน้าไปถึงระดับ DNA แล้วนะครับ โดยความช่วยเหลือของเจ้า AI แต่ข่าวประเสริฐเสนอการอัปเกรดที่สูงส่งและยั่งยืนกว่านั้นมากครับ นั่นคือการอัปเกรดในระดับจิตใจและจิตวิญญาณ ซึ่งไม่ใช่แค่ร่างกายเท่านั้น ใน สองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ดก็มีเขียนไว้ว่า เหตุฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งเก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น เห็นไหมครับพี่น้อง นี่คือการอัปเกรดที่แท้จริงที่มนุษยชาติโหยหานะครับ มันไม่ใช่การพยายามแก้ไขรหัสพันธุกรรม เพื่อให้มีรูปร่างหน้าตาสวยงาม มี ชีวิตที่คงความเป็นหนุ่มเป็นสาวยืนยาว อายุยืน คือในโลกที่เสื่อมสลายด้วยความบาปนี้ มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร แต่การอัปเกรดที่แท้จริง คือการได้กลับมามีความสัมพันธ์คืนดีกับพระเจ้าผู้สร้างเราต่างหากล่ะครับ โลกพยายามจะแก้ไขบั๊กในร่างกายตัวเอง ด้วยเทคโนโลยี แต่ว่าพระเยซูได้แก้ไขบาป ที่เป็นต้นตอของบั๊กของความเสื่อมสลายทั้งหมดที่เรามีแล้ว ที่ไม้กางเขน โลกพยายามจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงเขียนโปรแกรมรหัสพันธุกรรมใหม่ ในระดับ DNA แต่พระเจ้า มีพระประสงค์และน้ำพระทัย ที่จะเปลี่ยนแปลงจิตใจของเรา โดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งสวนทางกับโลกนะครับ ดังนั้น หนทางสู่การเป็นเหมือนพระเจ้าที่แท้จริง มันจึงไม่ใช่การแก้ไขรหัสพันธุกรรม แต่คือการยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า เข้ามาแก้ไขเปลี่ยนแปลงจิตใจของเรา แล้วอุปนิสัยของเราก็จะเปลี่ยนใหม่ จะกลายเป็นคนที่มีความรัก ชื่นชมยินดี มีสันติสุข มีความบริสุทธิ์เหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้นทุกๆวันนั่นเอง ดังที่พระคัมภีร์กล่าวไว้ในโรมบทที่สิบสองข้อสองว่า อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม อาเมนไหมครับพี่น้อง พี่น้องที่รักครับ พวกเรากำลังอยู่ในยุคสมัยที่น่าตื่นเต้น และท้าทายกับการเปลี่ยนแปลงอย่างสุดขั้ว ผมขอหนุนใจให้ เราอย่าได้หวาดกลัววิตกกังวลต่อเทคโนโลยี ที่กำลังก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วแต่ผิดทิศผิดทางต่อตรงกันข้ามกับพระประสงค์ของพระเจ้าเลย แต่ให้เราดำเนินชีวิต ด้วยสติปัญญาและความเข้าใจฝ่ายวิญญาณ จากพระวจนะของพระองค์แทนนะครับ ขอให้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับสติปัญญาความรู้ ที่พระองค์ให้มาเพื่อช่วยบรรเทาความทุกข์และรักษาชีวิตของเรา แต่ในขณะเดียวกันก็ขอให้เราตระหนักและระวังความเย่อหยิ่งจองหองที่พยายามจะเป็นพระเจ้าซะเองนะครับ และที่สำคัญที่สุด ขอให้เราวางความหวังใจสูงสุดของเราไว้ กับการอัปเกรดที่แท้จริงและยั่งยืน คือการเป็นคนถูกสร้างใหม่ในพระเยซูคริสต์ เพราะนั่นก็ไม่ใช่แค่มีร่างกายที่หนุ่มสาวอายุยืนขึ้น แต่มันคือการได้มีชีวิตอยู่กับพระเจ้าตลอดชั่วนิรันดร์ต่างหากล่ะครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาที่รักผู้เป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกสิ่งในจักรวาล เราขอบพระคุณสำหรับสติปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ที่พระองค์ประทานให้แก่มนุษย์เรา ขอทรงโปรดประทานสติปัญญาให้เรารู้จักใช้ของประทานเหล่านี้ด้วยใจถ่อมและเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ ขอทรงปกป้องเราจากความเย่อหยิ่งจองหองที่พยายามจะเป็นเหมือนพระองค์ และขอให้หัวใจของเรายึดมั่นในความหวังที่แท้จริง คือมีชีวิตใหม่และมีชีวิตนิรันดร์ที่พระองค์ประทานให้เราผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้น อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์อาเมน